สวีดัสสวัสดีครับ พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ พบกับช่องต้นแคร์ เจ วัน ครับต้นแค เจ วัน นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับพี่น้องเข้ามาจอดรถพี่ละ อยู่ ด้านหลังนะพี่น้อง มาจอดรถอยู่ฝั่งทางนี้นะครับ มันไม่มีที่จอดรถครับกำลังที่ย่างไป ห้องประชุมครับพี่น้อง เพิ่น พากันไปหลายแล้ว เดี๋ยวที่ไปถ่าย บรรยากาศให้ให้เบิ่งนะครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปเบิ่ง บรรยากาศกันครับ สวัสดีครับพี่น้องตอนนี้เรามาถึงแล้ว นี่ เรามาพอผู้ใดแน่นะครับ นี่ มาเจอพี่นิกกี้พอดี สวัสดีครับ
ไปสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่นิกกี้สวัสดีครับ เออสวัสดีเฮียหน่อย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้เพิ่งเพิ่งมาถึงครับ
เพิ่งมาถึงครับ ขโมยสูตรครับนี่เขาตัดใหม่เลยนะครับเนี่ย
โอ้
เหมือนตัดมารอเฮียเลย
งั้นแต่มารอเฮียเลย
จริงบริษัทจริงครับเนี่ยจริง
วันนี้เขามาพอครับมาเจอ มาเจอบอสโจเพิ่งกำลังมาหอดพอดีครับนี่ คือ สวัสดีครับพ่อเอก โอ้
บอสสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่
พ่อเอกสวัสดีครับ
เราเพิ่งมาเจอ บอสโจวันนี้แต่งตัวรอครับโอ้ยสุดที่ฟ้า
พ่อโดนไป ขออนุญาตรอ อ่า
นี่ครับมามาเจอบอสโจแล้วครับนี่
พาเขาเข้าไปฟังน้ำกัน
ไปเฮา อืม
เริ่ม พออีกก็สิได้กอบโกยเอาความรู้น้ำกัน
อืม อืม
อ่าทีมงานมาหอดโดนไปคุณต้น
ไอ้ทีมงานเจวันมาหอดก่อนเหรอครับเออผมผมเพิ่งมาถึงครับนี่
ต้นน้ำเอียงกับปัสสาวะเอียงกับ
ต้นต้นแคร์ครับต้นแคร์เจวันครับอืม
เออต้นแค อ่า ใช่ครับ
นี่
เอาเรียบร้อย
มากับเฮียหน่อย
อ่าไปได้พี่น้องหลายบ่
ตอนนี้มาครับ
ครับ
บรรยากาศหลายแล้วครับมาหอดหลายแล้วครับ
ข้างในเลยเนาะอ่ะเมื่อกี้
ครับ นี่ครับพี่น้อง
ไปสวัสดีครับ
อ่าพี่นิกกี้แล้วก็บอสโจนะครับ เห็นมาหอดงานแล้วครับอืม
ขออนุญาตถ่ายรูปได้ไหมครับเฮียเฮีย ไปไหว้ ได้เลยครับได้เลย
ครับสวัสดีครับบอส
โอ้ เอฟ ซี ครับ มาถึงแล้ว เอฟ ซี เพิ่นมาถ่ายรูปนะครับ
ครับ
นี่ครับ ตอนนี้เฮียหน่อยเพิ่น กำลังจะไปไหว้นะครับนี่ เพิ่นสิพาเฮียหน่อยไปไหว้
เงินนะครับไม่ได้ยุ่ง
ทำถวาย นี่มาไหว้เจ้าที่ก่อนนะครับเนาะ พระพุทธ พระพุทธอีสานมหายิ่งมงคล ครับ มาไหว้เพื่อเป็นสิริ
แช่แช่
มงคลนะครับอ่า บอสโจเป็นพระ เฮียหน่อยเพิ่นมาไหว้ครับ นะครับ
ครับ
อบอุ่นครับวันนี้ครับ เจ โอ ทู เดี๋ยวเราที่ไปถ่าย บรรยากาศนะครับพี่น้อง ไปถ่ายบรรยากาศ รอบๆนะครับ ว่าจะมีคนมาเยอะไหม พี่น้อง นะครับบอสโจมาแล้วคนมาให้สัมภาษณ์นะครับนี่ บอสโจเฮียหน่อย อันนี้เป็นบรรยากาศสดๆครับนี่
เราต้องถ่ายอย่างน้อย
บรรยากาศสดๆเลย
ถ้ามันยาวเกินคุณ
มันครับพี่น้อง
แต่ไม่เกินสิบ
อ๋อนี่ครับมาแล้วมาแล้ว ตอนนี้มันกำลังลงทะเบียนอยู่ครับพี่น้อง ครับ บอสโจมาแล้ว
อันนี้บอสโจนะครับกับเฮียหน่อยนะ
อาจารย์แม่วันนี้ครับ
อืม
เจวันเจวันนี้โอ้อาจารย์น้อยท่านประธานนะท่านประธาน
เออท่านประธาน
รุ่นครับรุ่นหนึ่งประธานรุ่น อันนี้รุ่นไหน ให้ให้ให้ เจวันสำหรับคนที่ไม่เข้าใจ โอ้เป็นวิทยาทานที่ ไปทำมาแล้ว
วันนี้ท่านประธานคุณมาหอดกันนะครับ
อันนี้คือสุดยอดแล้วเงินก็ซื้อไม่ได้นะครับ
ยังไม่ใช่ปัญหา
เดี๋ยวอาจารย์น้อย
ยังเกิดอยู่
ครับ ตอนละเราทูยูทูบเบอร์ เจ โอ วัน ของเขาหลายหลายคนครับนี่พี่น้อง เออ ครับท่านประธานของเราจัดเต็มเลยครับวันนี้
Standby อยู่ที่เด้อ รอประธานอย่างเดียว อย่าแตกแถว
ครับท่านประธานมันเข้าไปแล้วเออ นี่ครับพี่น้อง เพิ่นกำลังเข้าไปแล้ว <laughs> เพิ่นเป็นรอ standby อยู่อยู่ในห้องประชุมแล้วครับนะครับพี่น้อง นะครับ <laughs> เอออันนี้ซอเราครับเออวันนี้บอสบอสโจมาให้กำลังใจครับพี่น้อง
ย่าเพิ่นใส่เฮาพะนะ ย่าเพิ่นใส่เฮาสู้ๆนะเสีย
ครับ อันนี้ ซอนดครับ
ได้เสื้อ เจ โอ แล้วลืมเสื้อเก่าไปเลยเนี่ย พี่มา
ตื่นเต้นแห้งหลายนะคะ อุ้ยสุดยอดเลยซอทำหน้าที่กับน้องยูทูบนะคะ
นี่น้องต้นมาพอดี
อ้าวสวัสดีครับคุณนาย
สวัสดีค่ะคุณนายบ้านนาจ้า
คุณนายบ้านนาเออ
ตัวเล็กๆผิวใสๆน่า
พี่จะได้ถาม
สวัสดีครับคุณแม่โอ้เดี๋ยวออกช่องกันได้วันนี้
รักสวัสดีค่ะน่ารัก สวัสดีค่ะกุลีเจโอวัน
เออ
Official ฝากช่องด้วยนะคะ
โอ้ โอ้อันนี้คุณครูลี่ครับคุณครูลี่เออ
ฝากน้องต้นแค่ฝากให้น้องต้นแค่มันหมาเด้
โอ้ฝากกับคุณสองคุณแม่น้ำมือกันนะครับเด้อ
อ ค่ะขอให้ได้กินทุเรียนด้วย
สาธุ โอ้สวัสดีครับคุณพี่นันนี่สวัสดีครับสวัสดีครับอานี่ทีมงานเจียววันเขาครับมาพอกันสวัสดีนะครับนี่
วันนี้ นำมาด้วยแล้วใช่ไหมคะ
ยังยัง
โอ้ยังยัง
โอเคสวัสดีครับพี่เอื้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโอ้คุณไม่เจอเมื่อเมื่อนั้นมาสัมผัสเท่านี้ <laughs> เรายังไม่มีช่องนะเออ
ตอนนี้กลายเป็นช่องใหญ่เลยแมันบ่
ยังยังครับช่องนี้หน่อยอยู่ครับเออคนเออ กำลังครับกำลังกำลังค่อยๆไปครับเอออันนี้
จ้าเก่งแล้วเก่งแล้ว
นี่ทีมงานเจียววันนะครับนี่รุ่นแรกเลย
จังใดเฮาก็ทายไปก่อนสวัสดีค่ะ
เดี๋ยว รุ่นสองกำลังลงทะเบียนลงทะเบียนแล้วเพิ่นเข้าไปฮะ
อยู่ข้างในแล้วค่ะ
เข้าไปทางไหนแล้วเนาะอ๋อ
ค่ะมาช้าไป
สวัสดีครับยายนอมพาตอม
สวัสดีค่ะ ยายนอมนะคะ ค่ะ
โอ้ บุกตั้งแต่
บุกตั้งแต่วันพุธแล้ว
อ๋อ
<laughs> อ่าฮะสู้สู้สู้ค่ะ
ครับครับ อันนี้บรรยากาศนะครับเดี๋ยวไทยบรรยากาศเดี๋ยว คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับขอบคุณนะครับ